คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดนะคะ ทาง account ของตุ๊กตา Bratz
แล้ววันนี้นะครับพี่ไบร์ทก็ได้ตัวนี้เลย Bratz นะครับจากบริษัท
ซึ่ง Bratz เนี่ยค่ะก็เป็นแฟรนไชส์ตุ๊กตาแฟชั่นนะคะ แล้วก็สื่อสัญชาติอเมริกันนั่นเองค่ะ ล่าสุดนี่ค่ะทาง ไอ จี ของเขานะคะ ได้มีการโพสต์รูปภาพนี้ เขามีการสร้างอันนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆนะ น่าจะไปทำในกราฟิกต่างๆนะคะ แล้วก็ ref คือน้องลิซ่าบนเวที Victoria's Secret นั่นเองนะในเพลง Money For ค่ะ แอดไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีคอลง collab กันหรือเปล่า แต่เขาได้โพสต์ภาพนี้นะคะ ใน ไอ จี นั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าเขาก็จะนำศิลปินเซเลบต่างๆค่ะมาทำเป็นตุ๊กตาของเขานี่แหละแล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี นะคะเพื่อนๆ ซึ่งแฟนคลับตอนนี้ก็หวังละหนึ่งว่าถ้าในกรณีที่มีการวางขายจริงๆนะคะ แล้วก็มีจริงๆนะแม่มันคงจะเป็นอะไรที่เลิศมากๆแม่ๆแฟนคลับบอกว่าอยากจะซื้อเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีขายหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเวทีนี้คือปังจริงๆ นอกจากติดอันดับ performance ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ประจำปี Best Stage ก็ยังได้อยู่ใน ไอ จี ของ Bratz อีกด้วยค่ะ หรือว่าจะมี collab กันจริงๆค่ะแม่ มันก็น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามถ้ามีคอลง collab กันจริงๆ แล้วก็เขาทำออกมาขายจริงๆนี่คาดว่าน่าจะตามรอยกันหนักๆเลยนะคะ แต่ว่าลุคนี้สวยจริงๆนะคะเนี่ย ถ้ามีแล้วก็แจ่มเลยแม่ๆแฟนคลับบอกเกี่ยมตังค์แล้วค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ นอกจาก Bratz แล้วนะคะน้องลิซ่าก็ยังไปถูกโพสต์ที่ ไอ จี ของ Winx Club ค่ะ ซึ่ง Winx Club ก็เป็นซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์นะคะ ของนักสร้างแอนิเมชันชาวอิตาลีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ทำน้องลิซ่าเนี่ย ref Rockstar นั่นเองนะคะ โพสต์ใน ไอ จี ของเขาเช่นกัน ทีนี้เขาก็เลยเอารูปภาพน้องลิซ่าเนี่ยค่ะมาแชร์แชร์กัน ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าสมเป็น Moment of the Year กับความเลิศของน้องลิซ่า X Victoria's Secret Bratz Doll นะคะ เขาจัดให้พวกเราไปถล่ม ไอ จี กันได้เลย